สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ พาเข้ามาชมต้นข้าวโพดยามเช้าค่ะ ตอนช่วงเช้าๆนี่ต้นข้าวโพดจะสวยงามนะคะ เขียว ขจี ใบ สวยงาม ก็เลยพามาชมนะคะ แต่ที่จริงอ่ะตั้งใจว่า จะมาถ่ายคลิปตอนช่วงเช้าเพื่อให้ดู ความ สวยงามของต้นข้าวโพดที่เขา พักผ่อนมาหนึ่งคืน เพราะว่าเราก็ รดน้ำให้เขา ตั้งแต่ตอน เย็นน่ะนะคะ ตอนช่วงเย็นก็รดน้ำให้เขา ก็เพื่อที่จะได้ มา เอาดินเข้าโคนน่ะนะคะ ตอนเช้าเพราะดินจะได้นิ่มก็จะขุดดินเข้าโคน เนี่ยนะคะ เป็นการฆ่าหญ้าไปในตัวด้วยอะค่ะ เพราะว่า หญ้าเยอะ ฝนไม่ตกนะคะ แต่ว่าเรารดน้ำ เนี่ยค่ะ เรารดน้ำไว้ หญ้าก็จะงามไปพร้อมกับข้าวโพดของเรา ก็แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายอะนะคะ ต้นข้าวโพดเรานี่จะ เหมือนสลบสลายอะค่ะ <laughs> ใบก็ทิกชูตั้งกลางแบบนี้ก็จะห่อเหี่ยว ห้อย กัน ทั้งแถบเลย วันนี้ตั้งใจว่าตอนเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ จะ มาถ่ายให้ชมตอนที่เขา เหี่ยวเขาโดนแดดจัดอะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็ วันนี้ น่าอาจจะไม่เป็นแบบนั้นซะแล้ว <laughs> เพราะว่าวันนี้นี่ค่ะ ท้องฟ้า อึมครึมค่ะ ท้องฟ้าอึมครึมวันนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกไหมนะคะ ดวงอาทิตย์ยังโผล่ไม่ได้ค่ะ <laughs> ขึ้นมาสูงแล้วเห็นไหมคะ เหนือยอดไม้แล้ว แต่ยังไม่โผล่ออกมา ยังพาแสงออกมา ส่องสว่างไม่ได้นะคะ ก็ คงจะ ได้เป็นคลิปแค่ <laughs> ต้นข้าวโพดสวยงามนี่ซะละมั้ง เพราะว่า ช่วงบ่าย แต่ก็ไม่แน่ค่ะ ไม่แน่นอน อะไรอะไรก็ไม่แน่นอน <laughs> ก็ถ้าช่วงบ่ายแดดจัดอีกเหมือนทุกๆวันน่ะนะคะ ก็จะออกมาถ่ายเพื่อให้ได้เปรียบเทียบกันน่ะนะคะ ว่าระหว่างช่วงเช้ากับช่วงกลางวันบ่ายๆ ข้าวโพดของเราจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะตอนเช้านี่ก็สดชื่นดีอะค่ะ แล้วข้าวโพดเรารุ่นนี้ก็ใกล้ที่จะออกดอกเป็นฝักอีกแล้วนะคะ บางต้นก็ออกดอกแล้วค่ะไม่มีลมด้วยนะคะเนี่ยเช้าเนี่ยดูสิ ใบข้าวโพดนิ่งสนิทนะ ลมก็ไม่มี ดีตรงที่แดดไม่ร้อนนะนะคะ แต่ก็ไม่มีลม เราก็เลยยังร้อนอยู่ค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้จะเป็นดอกแล้วค่ะ นี่ออกดอกแล้ว ดอกเริ่มมาแล้วต้นนี้ก็มีนะคะนี่เอ่อ ประนอมก็จะทำคลิปนี้ไว้ที่ เก้า นาทีก่อนนะนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงบ่ายมีแดดต้นก็เหี่ยว ก็จะมาต่ออีกสักนิดนึง แต่ถ้าไม่มีก็ <laughs> จะจบแค่ต้นข้าวโพดเขียวๆสวยๆนี้เท่านี้นะคะตอนนี้ก็ได้ห้านาทีกว่าๆแล้วก็ลองไปชมโครงสร้างของโรงงานกันสักนิดนึงนะคะ เขาไปถึงไหนกันแล้ว นี่ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวนี้โครงสร้างต่างๆนะคะ ประนอมซูมจะเห็นไหมเนาะลองดูแล้วกันนะคะ นี่นะคะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ ก็อยากจะบอกว่าโครงสร้างทุกอย่างของเขาเดี๋ยวนี้นะคะ สามารถรื้อถอนได้ค่ะ เขาไม่ได้เชื่อมนะคะ เขาจะ สร้างอุปกรณ์มา เจาะรูมานะคะ เพื่อที่จะมาใส่น็อตค่ะ ทุกจุดทุกส่วน เขาใช้ใส่น็อตเอาค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ ถ้าสมมุติต้องย้ายถิ่นฐาน <laughs> เขาก็จะสามารถถอดแล้วก็เก็บเอาไปได้ ซึ่งไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะนะคะ ที่ สร้างไปแล้ว ไม่สามารถที่จะรื้อถอนได้เลย แต่เดี๋ยวนี้ พัฒนาขึ้นค่ะ สามารถที่จะรื้อเอาไปได้ เอ่อ แต่ยังไม่แน่ใจว่าส่วนของ ข้างฝานี่จะเป็นแบบไหนนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่รื้อได้เหมือนกันหรือเปล่า ต้องรอชมอีกทีค่ะ นกน้อย นกน้อย นกน้อยเกาะอยู่บน นั่น ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ ถ้า มีมาต่อก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ <laughs> ตามที่บอกกันไว้นะคะ ถ้าแดดจัดมาต้นข้าวโพดเหี่ยว จะพามาชมอีกครั้งอะนะคะ นี่ค่ะ ต้นมะม่วงเรา แตกใบอ่อนอีก ก็ ต้นนี้ที่ อยู่ในสวนที่เคยถ่ายไปมีลูกดกๆนะคะ เป็นพวงนะ แต่เสียหมดเลยค่ะ <laughs> เสียหมดเลยมะม่วง ไม่ได้ชิมเลย เพราะว่าเขาเน่าหมดก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอะนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆเอาไว้ณที่ตรงนี้ก่อนนะนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทำงานทุกๆงาน ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ คิดหวังอะไรที่เป็นสิ่งดีๆ ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ ขอบคุณมากค่ะ